สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้กล่องสุ่มเนาะจ้าป้าแจ๋วเอฟกล่องสุ่มมาสี่กล่อง แต่ว่ามันเพิ่งมาฮอดกล่องหนึ่งจ้าก็เลยว่าจะมาอั่นมาแกะให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้าว่าอยู่ข้างในเนี่ยมีอิหยังที่แรกป้าแจ๋วว่าสิท่าให้มันมาสี่กล่องก่อนจั่งสิแกะพร้อมกันน่ะนะจ้าก็เลยว่าแกะแกะมื้อละกล่องก็ได้เนาะจ้านี่นี่กล่องสุ่มเป็นน้ำหนักเด้ลุง
หึ
เป็นน้ำหนักเด้
น่ากลัว
เป็นตาป่าได้อะนะคือจั่งสิได้ทองสิได้โทรศัพท์นี่ล่ะ <laughs>
มันขวดให้บ่ครับ
อ่านาริตาคุณมึงมึงนาริตะ
หึ
นาริตานอนกินนม
โอ้หลานกินนมอยู่เออเพิ่นกินนม
นาริตากินนมอยู่นะคะ เดี๋ยวพอดีนาริตากินนมปากสิแกะกล่องสุ่มเบิ่งเนาะจ้ะอันว่าสิถาให้มันอันได้สี่กล่องสิแกะก็เลยว่าแกะมื้อละกล่องเพราะว่าป้าแจ๋วก็อยากลุ้นคือกันนะจ้ะอยากลุ้นคือกัน เมื่อกี้นี้ไลฟ์สดอัน เอฟ ซี ก็ว่าป้าแจ๋วอันแกะโลดแกะโลดว่าซั่นแกะอันแกะอยู่ไลฟ์สดนี่ล่ะว่าซั่นนี่ลุงนี่
ครับผม
กล่องถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอให้ป้าแจ๋วได้อันรถไฟฟ้าเด้อจ้าเด้อรถไฟฟ้าอยากได้แห้งๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะมาอีกกล่องนึงเพราะว่าป้าแจ๋ว เอฟ ซี กล่อง มาลุ้นมาลุ้นนำกันเนาะจ้าว่าข้างในสิเป็นหยังลุงก็ลุ้นอยู่บ่ลุงลุงก็ลุ้นคือกันบ่
รุ่นอยู่ครับผม
นี่บ่ได้ไปหามีดเนาะเขาก็เอาหน่อยก็ได้แกะแกะแบบอันนี้ฮะ เอ็น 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 มีอะไรอยู่ในนี้ นี่ลุงเข้าเบิ่ง
ได้ครับ
หนึ่งสองสามตึงตึงอีหยังนี่นะนาริตาปลาได้ยังนี่ลูกมาลุ้นไปด้วยกันนะคะอีหยังเนี่ยโอ้เด็กอันโกโก้จ้าได้โกโก้สองกล่องค่ะได้กินโกโก้อีกแล้วโกโก้สองกล่องแล้วก็ได้มาร์กนาริตะหนึ่งกระปุกนะคะบ่มีอันรถไฟฟ้าบ่เนี่ยนะ
หน้าเข้ามาเนี่ยเนาะอาจารย์
โอ้ยน่ะต่อพระเจ้าก็ใส่ได้ค่ะพระเจ้าใส่มาร์กนาริตะเดือนหนึ่งพระเจ้ามาร์กอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อเลยค่ะพอดีมันเบิดพอดีโกโก้เขาได้กินเบิดอยู่ได้อีกล่ะคุณลุงกินช่วยด้วยนะคะคุณลุงนะโกโก้นะ
ครับเดี๋ยวสิเอาไปสู่สร้างมุกสีกินหรอก
<laughs> สูตรทางสีกินคนลุงเกนมา
สร้างอ่ำมันกำลังพุ่งขึ้น
นี่นะคะกล่องซุ่มประเจ้ากล่องที่เลี้ยงเนาะค่ะนี่ได้นี่นะคะได้มากได้มากกระปุกนึงเนาะค่ะนี่ได้มากแล้วก็ได้อันโกโก้นาริตะ
อืม
นาริตะคือบอกให้ป่าได้รถไฟฟ้า ป้าอยากได้รถไฟฟ้ามีหยังบ่นี้นี่ นี่ล่ะค่ะมีซ้ำนี่ล่ะกะแกะให้เบิ่งแล้วนะคะว่าป้าแจ๋วได้อีหยังอยู่ในกล่องนี้ แบบเรียวๆนะคะ แบบแบบเรียวๆเลยนะจ๊ะเนี่ย ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวถารออีกสามกล่อง อีกสามกล่องอาจจะได้รถไฟฟ้าลุงเนาะ
ครับผม
อีกสามกล่องอาจจะได้รถไฟฟ้าหรือสิได้โทรศัพท์ก็ได้ นี่เราจะได้ทำนี่แหละจะได้โทรศัพท์กับรถไฟฟ้า นี่เบิ่งนาริตาก็นอน
หืม
บ่ได้ฮอซ่าเลยนาริตะ
<laughs> อ่ะป้าแย่งมือหลานด้วย
พาไปดูนาริตะก่อนนะคะ
<laughs> ไปกินมัมมัม ไปแต่กินมัมมัม
นาริตะอยู่ไหน อยู่นี่จ้า เพิ่นกินนมค่ะเพิ่นหิวนม นาริตะกินนมเหรอลูก เจ้าของอันนาริตะเนี่ยคือหน้าบูดแท้ นาริตะอยู่ไหน
แต่ของกินมัมมัมเยอะ
นาริตะอยู่ไหนอ่ะ เบิ่งขาเพิ่น ป้ากับลุงกับไปส่งสีฮอนตามาเนาะจ้ะ ไปส่งเครื่องสีข้าวให้ลูกค้าเพิ่งมานะคะ แล้วก็กลับมากะเฮ็ดกับข้าวให้ได้กินอยู่
คำแห้งก็ดูเถอะ
นี
คำแห้ง
่ คุณลุงคือหิวข้าวเหรอฮะ
ฮะ
หิวข้าว
ลูกหิวข้าวป้าหิวข้าวใช่ปะ
เขาไปกินก่อนได้ปะ
ป้าไปกินก่อนที่หลับไป
เปลี่ยนกันกินเนาะ
เนี่ยไป
<gasps> ป้าหิวข้าวว่าซั่นจ้า
ป้าไปกินก่อนที่หลังลูกเอาหลานเข้าเดี๋ยว
เอาลุงเบิ่งถา
ไป ป้ากับถือไปกินน้ำมันแล้ว
มันมืด
ไม่ไปกินก็ได้
เบิ่ง
<laughs> วันน้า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 นี่พกขา
ลุงมาจับตลาด
พกขา
เอาลุงเอากระดาษมาเซ็นให้เนี่ยอันนมเฮีย นมหน่อยข้างอยู่ นาริตามาเล่นกับคุณป้าค่ะ
ใช้ลูกใช้ปะ ใช้ เช็ดกันเด้อเช็ดปากกันเด้อ เช็ดปากกันเด้อ นะลูกนะ อืมเช็ดปากกันเด้อ เช็ดก่อน
<laughs> เช็ดก่อนค่ะ
อืม หึอิหยังนี่ผานมบ่เด้อ หึ โอ้ผานมไผ
เบิ่งคือห่มผ้าคืออะไรล่ะลูกหึ
<laughs>
จังว่าป้าแจ๋วสิไปกินข้าวให้ลุงเบิ่งหลานท่าหิวข้าว หิวข้าวแล้วนะคะค่ะกับมาเปิดกล่องสุ่มให้เบิ่งเนาะจ้าว่ากล่องสุ่มข้างในมีหยังแหน่นี่แหละค่ะก็ได้โกโก้ซองแล้วก็อันมาร์กหน้าอันหนึงเนาะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตื้อมื้อตึงก็รอลุ้นนะคะอาจจะได้รถไฟฟ้าก็ได้นะคะ เพราะว่ารางวัลเนี่ย เพิ่นมีหลายรางวัลอยู่นะจ้ะ เดี๋ยวรออีกพรุ่งนี้อาจจะได้มาอีกนะคะ โอ้ย เป็นตารับก่อนบ่เนี่ยหึ
กินมัมบ่ลูกโอ้ยคนกินมัม
เอานอนเฝ้าร้านลุงเจ้า
คน คนเฝ้าร้านกัน
ไปสิไปกินข้าวแล้วนะ
พอดีลุงเสียมามากป่านนี่
ให้ลุงมากหนาพอดีล่ะ
ลุงหน้าขาวกว่าเก่าได้ป่ะ ปกติก็หน้าขาวอยู่แล้ว
อืม
<laughs> นี่ยกกันตรงเลยนะ นี่นู่นเลย
มันอิหยังกัดปะ
นี่น้อยหน่อยเนี่ยฮะ เห็นมาหน่อยเห็นมาหน่อย
ลุงลุงลุงนั่งเฝ้าร้านก็กินนมอ่ะ
หืม
เบิ่งการ์ตูนไปนำ ดูการ์ตูนไปด้วยเดี๋ยวก็ จักหน่อยก็ปิดแล้วค่ะรอไปกินนมซื่อๆ ลุงจะซิมผัดผัดปลาดุกแซ่บอยู่บ่
ยังบ่ได้ซิมเลย
อืม
การ์ตูนสอนภาษานะลูกนะ ฉลาด
ภาษาอังกฤษภาษาไทยโลดลูก
เนี่ย เขาเป็นเป็นการสอนเด็กหน่อย
อืมแม่นเดี๋ยวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้ลุงเฝ้าได้ใจยินลุงเด้อ
เพราะว่า ครับผม
เดี๋ยวป้าขอจะไปกินข้าวก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเธอจ้านะลูกเธอจ้า